คนโสดคือตาย วุ้นเส้นโพสต์คลิปหวานวันเกิดนิก นึกว่าธีมพรีเวดดิ้ง เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ไม่ค่อยออกมาเปิดเผยความรักมากนักสำหรับนักแสดงสาวสวย วุ้นเส้นวิริฒิพา ล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมายอมรับว่ากำลังซุ่มปลูกต้นรักกับหนุ่มนิก และความรักครั้งนี้เจ้าตัวก็ไม่ค่อยหวือหวา เน้นเรียบง่ายเหมือนเดิม ซึ่งงานนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดหวานใจหนุ่มนิก สาววุ้นเส้นก็จัดเต็มความสวีทด้วยการโพสต์คลิปคู่ร่วมโมเมนต์ที่ใช้ชีวิตด้วยกัน พร้อมแคปชั่นว่า Happy birthday to my special one you always be my day one บอกเลยว่าทั้งน่ารักทั้งหวานฆ่าคนโสดตายเรียบกันเลยทีเดียวจ้าแม่แม่แม่ถ้าไม่อ่านแคปชั่นเจ๊เทยก็นึกว่าภาพพรีเวดดิ้งนะคะ